กลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ คุณผู้ชมเองสามารถที่จะส่งคำถามนะคะ หรือว่าสอบถามมายังหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้ในทันที เพราะวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษ มาร่วมตอบคำถามสดๆในรายการเกี่ยวกับเรื่องราวของปัญหาอากาศ แล้วก็ปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของพี่น้องประชาชน ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก บางคนบอกว่าอากาศไม่มีความสำคัญจริงๆแล้วมันมีความสำคัญอย่างมาก ต่อการหายใจแล้วก็การดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์ด้วยนะคะ ทีนี้กลับมาค่ะท่านอธิบดีคะเห็นบอกว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
นี่เราพักเรื่องนะคะปัญหาหมอกควันบนเกาะสุมาตราไว้ก่อน
ภาคใต้
ก็คือตอนนี้สถานการณ์เบาบาง
ครับดีขึ้นฮะวางใจได้ครับ
วางใจได้ นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อช่วงประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมา
ช่วงมกราจนถึงเมษา
น่าจะเป็น ค่ะโอ้โหตอนนั้นที่เป็นข่าวดังเลยทางภาคเหนือก็มีปัญหาหมอกควันใช่ไหมคะตอนนั้น
ที่ผ่านมา ครับเราก็มีปัญหาหมอกควันนะครับเอ่อเรียกว่ามีในเก้าจังหวัดที่เราเฝ้าระวังอยู่ก็มีแปดจังหวัดที่มี
ค่ะ ค่ะ
ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยเกินค่ามาตรฐาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ยาวนานพอสมควร
ค่ะ
นะครับ
นะคะซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเกิดจาก บางทีพี่น้องประชาชนอาจจะมีการ เคลียร์พื้นที่หรือจัดเตรียมพื้นที่ในการทำการเกษตร ก็อาจจะมีการเผาป่าก็ว่ากันไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้รับความเข้าใจจากหน่วยงานภาครัฐที่เข้าไปพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้นะคะสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นไหมคะ
ครับ สถานการณ์ตอนนี้นี่ทางภาคเหนือเป็นปกติแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจากข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับก็ถ้ารวมทั้งแปดจังหวัดเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกินค่ามาตรฐานไปรวมทั้งหมดสี่สิบหกวัน นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าแต่ถ้าเทียบกับปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่
ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่เกินไปทั้งหมดหกสิบสามวัน
โอ้โฮ
นะครับ แต่ว่าเป็นเป็นบางจังหวัดนะฮะหมายความว่าจังรวมๆกันแล้วนี่ก็หกสิบสามวันนะฮะบางจังหวัดก็สามสิบกว่าวันบางจังหวัดก็สี่สิบกว่าวันบางจังหวัดเนี่ยก็ยี่สิบกว่าวันแต่รวมๆแล้วก็คือว่าในช่วงทั้งหมดเนี่ยที่เกินค่ามาตรฐานไปนี่
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
สี่สิบหกวัน
ค่ะในส่วนของหน่วยงานนะคะทางภาครัฐที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงก็คือกรมควบคุมมลพิษเรามีโอกาสได้ไปลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพอากาศแบบนี้นี่เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
นะครับ คือในการทางกรมควบคุมมลพิษหน้าที่หลักของเราคือเราตรวจวัดคุณภาพอากาศนะฮะเรามีสถานีตรวจวัดอากาศเนี่ยตรวจตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในจังหวัดต่างๆที่มีปัญหา
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ หน่วยงานที่ทำเนี่ยไม่ใช่กรมควบคุมมลพิษแต่เพียงหน่วยเดียวนะครับเราก็จะมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดต่างๆคือท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับกรมป่าไม้นะครับทุกหน่วยเราเราเข้าไปช่วยในการดำเนินการในส่วนนี้ด้วยกันครับ
อืมค่ะ ค่ะ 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 นะคะที่ผ่านมาถ้าเกิดพูดถึงปริมาณหมอกควันในบ้านเราเนี่ยนะคะถ้าเทียบกับปีก่อนๆอย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านก็แจ้งให้ทราบว่าปีห้าสี่เนี่ยโอ้โหค่อนข้างเป็นตัวเลขที่สูง
สูงมากครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดปีนี้นับตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งมาถึงกลางปีในขณะนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะ น่าเป็นห่วงไหมหรือว่าอยู่ในขั้นภาวะปกติอยู่
ช่วงนี้อยู่ในภาวะปกติ คือเรื่องหมอกควันเนี่ยมันเป็นเหมือนฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ
คือทางเหนือเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า มักจะเกิดในช่วงประมาณเดือนมกราจนถึงเดือนเมษา
ค่ะ
เราถึงไปเฝ้าระวังในช่วงจุดนั้น ทางภาคใต้นี่ก็จะเป็นช่วงมิถุนาจนถึงเดือนสิงหา นี่ก็คือภาวะปกติที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะแต่ทีนี้เนี่ยความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนบางทีเนี่ยเราก็อาจจะใช้ชีวิตปกติ ก็รู้ว่ามีปัญหาหมอกควันอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีการในการมองเห็นด้วยตาเปล่า อย่างที่ท่านอธิบดีแนะนำว่าการสังเกตเสาไฟฟ้าอันนี้ก็จะช่วยได้ในเบื้องต้นนะคะ
ครับ
ส่วนวิธีการแก้ปัญหาอื่นๆเพื่อที่จะลดปัญหาหมอกควันล่ะคะยังมีวิธีไหนอีก
วิธีการแก้ปัญหาดีที่สุดก็คือว่าจะต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าทำยังไงที่จะ งดเผาหยุดเผา
อื
นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้จะช่วยได้
ม
จริงๆผมผมอยากจะเรียนนะครับ เพื่อเป็นความรู้กับภาคประชาชนเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องปัญหาเรื่องเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือการปัญหาหมอกควันตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยคนไม่เข้าใจกันนึกว่าไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ก็ใช้ชีวิตตามปกติอา
ตามปกติแต่ว่าผลกระทบระยะยาวมันมีมาก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
มันเป็นอาจจะทำให้เราเกิดมะเร็งปอด นะครับ
ค่ะ
และเกิดโรคทางเดินหายใจนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน
ค่ะ ค่ะ
มันสะสม
คือมันก็ต้องรอไปสิบปียี่สิบปี
ตรงนี้ ใช่
นะคะอ๋อ
ครับ ตรงนี้ที่ที่ เราเราเกรงปัญหาที่มันจะเกิดในอนาคต
ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่รุนแรงแต่ว่าซ่อนอยู่ นะครับในตรงนี้ครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้มาย้ำเตือนคุณผู้ชมให้รู้จักการป้องกันแล้วก็ระมัดระวังเริ่มง่ายๆวิธีการสังเกตในเบื้องต้นทีนี้ค่ะอีกหนึ่งวิธีถ้าเกิดว่าบริเวณไหนมีปัญหาหมอกควันจำนวนมากๆวิธีการแก้อีกอย่างหนึ่งการทำฝนเทียมนี่ช่วยได้ไหมคะ
ครับ ครับ การทำฝนจริงๆการทำฝนเทียมนี่จะช่วยช่วยได้มากเลยถ้าหากทำสามารถทำได้นะฮะเพราะว่าจะเห็นว่าจากภาคใต้ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าทำไมถึงสถานการณ์ดีขึ้นเพราะ
ค่ะ
มีฝนตก
อ๋อค่ะ
ขณะนี้ทางภาคใต้นี่มีฝนตกเพราะฉะนั้นพอฝนตกเนี่ยจะช่วยชะล้างตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนนี้ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเกิดในช่วงภาวะหน้าแล้งอันนี้ก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งก็คงจะต้อง
อาจจะลำบากในการที่ทำฝนเทียมแต่ถ้ามีเมฆสามารถที่จะทำฝนเทียมได้ตรงนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับทางภาคเหนือในบางบางช่วงนี้พอเกิดฝนตกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฝุ่นละอองขนาดเล็กจะลดลงทันทีเลยครับ
ค่ะนะคะมีคำถามส่งตรงมาจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามชมรายการนะคะบอกว่ากรมควบคุมมลพิษมีกฎหมายอย่างไรเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหมอกควันจากการเผาไหม้ในภาคอีสานค่ะอืม
คือเรียนตรงๆนะฮะกฎหมายที่ทางกรมควบคุมพิษจะไปลงโทษโดยตรงนี้จะไม่มีแต่เราใช้เราเรียกว่ากฎหมายทางด้านสาธารณสุขนะฮะแล้วก็กฎหมายของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการก่อเหตุรำคาญหรือทำให้เกิดภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ในการที่จะไปดำเนินการตามกฎหมายนะครับและก็ไม่ใช่เฉพาะทางภาคอีสานเราใช้กฎหมายเดียวกันทั่วประเทศที่จะดำเนินการในเรื่องนี้
ค่ะ นะคะพอดีเลยสอดคล้องกับคุณผู้ชมที่ถามเพิ่มเติมมาว่าแผนที่จะลดมลพิษในกรุงเทพมหานคร
นะครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณผู้ชมก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะ
กรุงเทพจริงๆเราก็มีปัญหาเรื่องของคุณภาพอากาศ
ค่ะ
แต่ว่าสาเหตุนี่อาจจะคนละอย่างนะฮะสาเหตุของกรุงเทพเนี่ยคุณภาพอากาศเนี่ยเราก็มีฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยเกินมาตรฐานเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมใช้คำว่าบางที่บางเวลา
ค่ะ
คือเป็นบางที่แล้วก็เฉพาะช่วงเวลาเอ่อเรียกว่า รถติดมากๆนะฮะอยู่ริมริมถนนนะฮะบางช่วง
อาจจะเป็นบางช่วง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถนนที่มีการจราจรที่ติดขัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะทีนี้มามีคำถามอันนี้เป็นคำถามใหม่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะบอกว่าการก้าวเข้าสู่
อ่า ครับ
เอ อี ซี นะคะ จะมีแผนรองรับอย่างไรในเรื่องการจัดการมลพิษจากการเคลื่อนย้าย การทิ้งขยะแล้วก็ของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรมที่จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะ
ตรงนี้เราก็ทางกรมเราก็ทำการศึกษาอยู่นะครับแล้วก็เราก็เตรียมที่จะ
ค่ะ
คุยกับทางประเทศอาเซียนนะครับเพราะว่าเราจะมีการประชุมรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมของอาเซียนอยู่อย่างในเดือนหน้าเนี่ยเราจะประชุมที่มาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีประเด็นที่จะคุยแน่นอนนะคือเรื่องหมอกควันข้ามแดน
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องเอ่อเราเรียกว่าขยะอันตรายข้ามแดนนะครับที่อาจจะต้องมาทำข้อตกลงกันคือจริงๆข้อตกลงมันมีอยู่แล้วระดับโลกนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เราจะมาเข้มเข้มกันอย่างไรเพราะว่าพอเปิดประเทศนี้ก็อาจจะในบางสิ่งบางอย่างนี้อาจจะเข้า
ค่ะ
ข้ามกันง่าย
เข้ามาได้ง่ายขึ้น
ขึ้นนะฮะตรงนี้ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น ทางกรมควบคุมมลพิษเองก็คงจะต้องใช้วิธีการตรวจสอบที่เข้มงวดมากขึ้นในเชิงรุกนะคะทีนี้ค่ะอยากจะให้ท่านอธิบดีได้ฝากทิ้งท้ายถึงความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ จังหวัดภาคใต้ตอนล่างของเรา แล้วก็รวมไปถึงทั่วประเทศเลยในการทำงานของทางกรมควบคุมมลพิษค่ะอาจารย์ค่ะ
คืออยากจะกราบเรียนประชาชนนะฮะทางภาคใต้นะครับว่าขอให้มั่นใจนะครับว่าขณะนี้สถานการณ์ในเรื่องหมอกควันของภาคใต้เนี่ยเราเรียกว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้วและจริงๆเนี่ยคุณภาพอากาศเนี่ย ดีกว่าหลายๆจังหวัดในในภาคกลางหรือในกรุงเทพซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าหากทางประชาชนนะฮะมีต้องการทราบข้อมูลก็สามารถเข้าไป ดูข้อมูลได้ที่ ในเว็บไซต์ของทางกรมควบคุมมลพิษหรือเว็บไซต์ของทางสำนักงานทรัพยากร สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สิบหกสงขลานะครับที่จะเข้าไปดูว่า
ค่ะ
จังหวัดของตัวเองนั้นคุณภาพ
อืม
อากาศเป็นอย่างไรและจริงๆเนี่ยสำหรับประชาชนที่มี โทรศัพท์ประเภทสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับก็สามารถจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Air for Thai
ได้ฟรีเลย
นะครับ ได้ฟรีและก็สามารถติดตามได้
นะคะ
เรียลไทม์เลยนะครับในส่วนนี้ครับ
ค่ะ นะคะ เช็คเอาสภาพอากาศสดๆณตอนนั้นเลย
สดๆเลยครับ
นะคะเอาละค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นประชาชนก็สบายใจได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของสภาวะอากาศถ้าเกิดว่าอยากจะตรวจสอบคุณภาพอากาศในชุมชนของคุณหมู่บ้านของคุณและอำเภอของคุณนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะตามแอปที่ทางด้านของท่านอธิบดีได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของเว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษด้วยนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษค่ะคุณวิเชียรจุ่งรุ่งเรืองที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการถอดสลักข่าวในค่ำคืนนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วก็การนำเสนอความคิดเห็นรวมไปถึงขอบพระคุณนะคะเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษที่มารับโทรศัพท์และตอบคำถามสดๆมาอย่างรายการด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่เวลาประมาณสามทุ่มตรงนะคะเวลาเดียวกันนี้วันนี้ดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานสวัสดีค่ะ